ถ้วยพระราชทานที่สกลนครครับ
ถ้วยพระราชทานที่สกลนคร สกลนครน่าจะเป็นงานชาติไหม
งานชาติครับ
โอ้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับ ควายพ่อพันธุ์ตัวนี้ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับคือเจ้าเพชรทองคำครับลูกชายทองใบครับลูกแม่ทองรวยครับผม ตอนนี้เจ้าเพชรทองคำอายุ4 ปี 11 เดือนนะครับวันที่19 กรกฎาคมนี้ครบ5 ปีพอดีนะครับ ผลงานการส่งลูกของเขานะครับคือน้องคำแก้วนะครับแม่เขาเป็นสายเพชรดำนะครับเป็นลูกตัวแรกของเจ้าเพชรทองคำ นะครับตอนนี้น้องคำแก้วอายุ15 เดือนนะครับผมอันนี้คนการันตีแล้วครับว่าเพชรทองคำเหมือนทองใบที่สุดแต่แข้งขาใหญ่กว่าทองใบ
ครับ
หางยาวกว่าทองใบครับ
ครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าลูกเกินพ่อ
ลูก ก็เกินพ่อครับ
นี่คือหลักการพัฒนาที่ชัดเจน
ใช่ครับผมครับ
ครับ ต้องขอบคุณเฮียอะไรนะครับ
ผมเฮียเอี่ยวครับ
ครับอยากจะฝากหมายเลขโทรศัพท์
ก็ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 065-352-5649 ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่านี่คือทีเด็ดอีกหนึ่งตัว
ครับผมครับ
ครับในเรื่องของการจ่ายลูกไม่ธรรมดานี่คือให้เห็นนี่ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตอนนี้ที่กำลังใกล้คลอดกี่ตัวครับ
ลูกตอนนี้มีเรื่อยๆครับคลอดมาแล้ว 8-9 เดือนก็มีครับเพราะว่าตอนนี้เราทำน้ำเชื้อแล้วก็ผสมจริงอยู่แล้วครับสำหรับเพชรทองคำครับ
ครับ
เกษตรกรเนี่ยผสมไปไม่ต่ำกว่า 200-300 ตัวแล้วครับทับตัวจริงตอนนี้ 3,000 บาทครับ
3,000 บาท
ครับผมครับ
กี่รอบไปกับ
ตอนนี้ให้2 รอบครับ
2 รอบ
ครับผมครับ
รอบที่3ถ้าพี่น้องอยากจะมา
ก็ต้องเสียใหม่ครับ
น้ำเชื้อน้ำเชื้อครับน้ำเชื้อ
น้ำเชื้อตอนนี้ชุดละ 5,000 ครับ
5,000 บาท
12 หลอดครับ
ในเรื่องของโครงการฝากนิดนึงเพื่อพี่น้องอยากจะมาตรงนี้ครับ
ครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวควายเราทุกคนนะครับถ้าชอบพันธุกรรมของทองใบนะครับให้นึกถึงเพชรทองคำตอนนี้ครับตอนนี้อยู่ที่ประสานเนตรฟาร์มนะครับการ จำหน่ายน้ำเชื้ออยู่ที่ทรัพย์สุริยันฟาร์มครับผมครับ
เดี๋ยวพูดแล้วคนไม่เห็นภาพ พี่น้องไม่เห็นภาพ <laughs> ทุกคนยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเดินเห็นตัวจริง
โอเคครับ
ควายที่เลี้ยงให้อ้วนมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกตัวนะ
ครับผมครับ
นี่คือเขา การันตีจากพันธุกรรมล้วนๆเดินนะครับพี่เดี๋ยวขอวนนิดนึง
ใช่ครับ ต้น ครับ
วนไปนู่นเลยครับไป จะเดินได้ไหมครับสบายตัวเลยนี่ ดีกรีแชมป์ได้ไปที่ไหนยังไงไหมครับ
ถ้วยพระราชทานที่สกลนครครับ
ถ้วยพระราชทานที่สกลนคร สกลนครน่าจะเป็นงานชาติไหม
งานชาติครับ
โอ้ แล้วไปที่ไหนต่อ
ตอนนี้ไม่เข้าประกวดแล้วครับเพราะเขาจะ5 ปีแล้ว ฟันรุ่นฟันสาม ฟันสามคู่ขึ้นไม่มีละ ฟันสี่คู่ขึ้นไม่มีแล้วครับ
ในการพูดถึงในเรื่องของอัตลักษณ์อุดมทัศนีควายไทยหรือว่าในเรื่องของเหลี่ยมตัวความสูงนี่ต้องบอกว่าตัวนี้คนอยู่ใกล้ในราคา 3,000 หรือว่าเกษตรกรอยากจะมีชุดโปรโมชั่นให้จังเลยขอให้หลานๆได้ไหมวันนี้
ถ้าผสมจริงก็ยังไงก็ 3,000 ก่อนแต่ว่าถ้า ชุดของ หลอด ผมให้ 3,000 เลยครับสำหรับช่องหลานหล่า
ลดไปอีก
2,000 ครับ
โอ้ย
ถ้าบอกว่ามาจากหลานหล่านะครับ
เยี่ยม กูด เบอร์โทร
065 ครับ 352 5649 ครับ
ครับ ไปกันเลยสำหรับคลิปนี้นะต้องขอขอบคุณเฮียครับมาก
ครับผมครับ
มากมากครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณหลานลาเช่นกันครับขอบัคุณครับ
บ